สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับรายวิชาการจัดการแข่งขันกีฬานะครับ รายวิชาพอพาน สามศูนย์สองศูนย์สาม นะครับ วิชานี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับหลักการและทฤษฎีนะครับในการที่เราจะจัดการแข่งขันทั้งกีฬาไทย กีฬาสากล กีฬาพื้นบ้าน เกม และก็การจัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดในรายวิชานี้นะครับ เราจะนำไป ใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ทั้งกฎกติกานะครับ การตัดสิน รวมไปถึงการวางแผนในการทำงานนะครับ เพื่อให้การจัดกีฬาสีเนี่ยหรือกีฬาภายในเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ผมก็ สำหรับเนื้อหานะครับ หรือรายละเอียดของวิชานี้นะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยว เชิญไปพบกันได้เลยนะครับผมเชิญครับ
เอานะครับ ผลการเรียนรู้มีทั้งหมด เจ็ด ผลการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนได้ศึกษาและบอกข้อตกลงเบื้องต้น ในการเรียนวิชาการจัดการแข่งขัน สอง นักเรียนรู้จักชนิดกีฬาสากล กีฬาพื้นบ้าน กีฬาไทย เกม ประเภทบุคคล และทีมได้ สาม นักเรียนศึกษาทฤษฎีการจัดการแข่งขัน วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน ข้อ สี่ นักเรียนศึกษาและปฏิบัติฝึกหัด เกี่ยวกับการจัดการแข่งขัน ข้อ ห้า นักเรียนศึกษากฎกติกา ที่ตนเองรับผิดชอบ เพื่อ จัดเพื่อตัดสิน กีฬาชนิดของตน ข้อ หก นักเรียนศึกษาวิธีใช้อุปกรณ์ในการจัดการแข่งขัน ข้อ เจ็ด นักเรียน นำผลการตัดสิน ที่ได้ฝึก ไปปรับปรุงพัฒนาตนเองและทีมงาน
อ่าสวัสดีนะคะนักเรียนต่อมานะก็จะเป็นเรื่องของเนื้อหารายวิชาการจัดการแข่งขันกีฬานะคะโดยเราจะเรียนอะไรบ้างนะก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะก็คือส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของทฤษฎีทฤษฎีเนี่ยก็จะมีเรียนอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของกติกาการแข่งขันนะคะแล้วก็ประวัติประวัติของกีฬาชนิดนั้นๆในแต่ละชนิดเนาะจากนั้นพอเรื่องของเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเรื่องของทฤษฎีการปฏิบัติการปฏิบัติเราจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างนะ ก็จะมีการตัดสินกีฬานะนักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องตัดสินกีฬาเป็นแล้วก็รู้จักการปฏิบัติของท่าทางการตัดสินของกรรมการในแต่ละชนิดชนิดที่นักเรียนได้รับมอบหมายในแต่ละห้องนะคะนักเรียนนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเดี๋ยวยังไงก็ ฝากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงชนิดกีฬากันบ้างว่ามีชนิดกีฬาอะไรบ้างนะคะ ที่เรียนในรายวิชานี้นะคะ แล้วก็อยู่ในกีฬาภายในด้วยนะคะ ก็นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก็คือจะเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะคะ ใน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิธีการแล้วก็ชนิดกีฬานะคะ ในวันนี้เรามาพูดถึงชนิดกีฬากันก่อนนะคะ มีตั้งแต่กีฬากรีฑานะคะ ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอลนะคะ เทเบิลเทนนิสนะคะ เซปักตะกร้อ หมากกระดาน แชร์บอลนะคะ เปตองนะคะ การเล่นไทยนะคะ คราวนี้ คุณครูนะคะ แต่ละท่านเนี่ยก็มาประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะคะว่า นักเรียนห้องใดนะคะ ได้ชนิดกีฬาอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็พิจารณาจากความเชี่ยวชาญของครูผู้สอนเป็นหลักนะคะ แล้วก็มาดูในเรื่องของ นักกีฬาของโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ห้องไหนกันบ้างนะคะ ค่ะมาดูเลยนะคะ หกทับหนึ่งนะคะ ได้ชนิดกีฬากรีฑานะคะ หกทับสอง เทเบิลเทนนิสค่ะ หกทับสาม บาสเกตบอล หกทับสี่ หมากกระดานกับเปตองนะคะ หกทับห้า วอลเลย์บอลค่ะ หกทับหก วอลเลย์บอล หกทับเจ็ด เซปักตะกร้อค่ะ หกทับแปด การละเล่นไทย หกทับเก้า กรีฑาค่ะ หกทับสิบ บาสเกตบอล หกทับสิบเอ็ด ฟุตบอล หกทับสิบสอง ฟุตบอล และ หกทับสิบสาม แชร์บอลค่ะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าประสบการณ์นะคะ ที่อยู่โรงเรียนเราตั้งแต่มหนึ่งถึงมห้ามานะ ใช้ระยะเวลานี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้กับน้องๆนะคะ โชคดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะแบ่งออกเป็นออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะในรูปแบบของ onsite เนี่ยเราก็จะเรียนกันที่โรงเรียนนะคะก็จะเน้นในด้านของการปฏิบัตินะคะทั้ง ทักษะกีฬาหรือว่าการตัดสินต่างๆในห้องเรียนแบบจำลองนะคะ ส่วนสองนะคะก็จะเรียนแบบออนไลน์ซึ่งออนไลน์เนี่ยเราก็จะเน้นในด้านของทฤษฎีนะคะเป็นหลักแล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูคลิปวิดีโอของในการตัดสินกีฬานั้นๆนะคะแล้วก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้นำความรู้จากการเรียนออนไลน์เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการเรียนที่โรงเรียนนะคะก็คือหากนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้มาทดลองปฏิบัติจริงๆนะคะที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการจัดการเรียนคร่าวๆนะคะซึ่งเราจะใช้ แอปพลิเคชันสองตัวนะคะในที่ใช้ในการจัดการเรียนแบบออนไลน์นะคะค่ะซึ่งในการเรียนในรูปแบบออนไลน์นะคะเราก็จะเรียนผ่าน Google Classroom นะคะแล้วก็ Google Meet นะคะที่นักเรียนเนี่ยเคยได้ใช้กันมาแล้วนะคะในเทอมที่ผ่านมานะคะรวมถึง ยังมีการ สอนผ่านทาง YouTube นะคะหรือว่าการใช้ PowerPoint นะคะในการสอนนักเรียนในรายวิชานี้อีกด้วยนะคะค่ะนักเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะตอนเปิดเทอมนะคะว่าวิชานี้สนุกขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราพบกันกับคุณครูท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการวัดและประเมินผลนะครับ ในวิชาการจัดการแข่งขันกีฬานะครับ คะแนนเต็มร้อยคะแนนนะครับ เราจะแบ่งเป็น คะแนนสอบนะครับ สี่สิบ คะแนน เป็นสอบ ทฤษฎีนะครับ สี่สิบ คะแนน สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนนนะครับ สอบปลายภาคอีก ยี่สิบ คะแนน แล้วก็มีคะแนนเก็บนะครับ อีก หกสิบ คะแนน คะแนนเก็บนะครับ มาจากไหนนะครับ อ่า เราก็มาดูกัน นะครับ คะแนนเก็บมาจากใบงานนะครับ ใบงานนะครับ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็มาจากการสอบปฏิบัติในคาบเรียนนะครับ อีก สี่สิบ คะแนนนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เป็น หนึ่งร้อย คะแนน ขอบคุณครับ
ในรายวิชาการจัดการแข่งขันกีฬานะคะ ตามที่คุณครูทุกท่านเนี่ยได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนในรายวิชานี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้ค่ะ นักเรียนเนี่ยอาจจะต้องนำสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยไปใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาสีนะคะ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เป็นปกตินะ แต่ถ้าสถานการณ์โควิดยังระบาดอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็น เอ่อ เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาภายในห้องนะคะ หรืออาจจะเป็นวิธีอื่น หรือมีวิธีการจัดหรือประเมินแบบอื่นนะคะ ในรูปแบบต่างๆเนาะ ตามของคุณครูแต่ละท่านนะคะ ที่จะได้จัดการเรียนการสอนนะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกๆคนนะคะ จะได้รับความรู้และก็ความสนุกสนานในรายวิชานี้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดเทอมเจอกันนะคะ